รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
We gonna share this love together in this track, yo. Yeah, are you ready? Channel 5, 5, 4, 3, 2, 1.
มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's giving เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's giving เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์กันไปอย่ามัวแต่หวงเก็บไว้คนเดียวทำไมเล็กๆน้อยๆไม่ต้องมากต้องมายเรามาแชร์ความรักที่เรามีในใจ
Let's giving and doing.
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายอายไปทำไมเรื่องดีที่จะทำยังต้องหวั่นอะไร
สิ่งที่ผมประทับใจนะฮะในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมนะฮะก็คงเป็นตอนที่ลงไปพื้นที่นะฮะที่น้ำท่วมหลายๆครั้งผมเห็นในข่าวนะฮะแต่ผมไม่รู้เลยจริงๆว่าสิ่งที่เขาอยู่เนี่ยมันลำบากและทุกข์ทรมานขนาดไหน การที่ผมจะผ่านเพียงแค่ไม่กี่กิโลเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงรู้สึกว่ามันลำบากพอเราไปถึงตรงนั้นเนี่ยสิ่งใดที่เราช่วยเขาได้เราก็พยายามจะช่วยเขาเต็มที่อะครับ
สนับสนุนโดยบริษัท เอ็มเอ็มพี คอร์ปอเรชั่น จำกัด
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ The Giving ครับ กลับมาเจออีกแล้วนะครับ ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ทางช่อง 5 แห่งนี้ครับ สงกรานต์นี้คุณผู้ชมเป็นไงบ้างครับ ผมหวังว่าทุกคนนะครับคงจะมีความสุข และก็ได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะครับ พูดถึงประเพณีไทยแล้วนะครับ ก็อดนึกถึงดนตรีไทยไม่ได้ครับ เพราะสองสิ่งนี้ครับเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่เราควรรักษาครับ วันนี้ครับ The Giving ของเราครับจะพาทุกคนไปดูตัวอย่างที่ดีของครูดนตรีไทยที่เพิ่งบรรจุใหม่ครับ ภาพของโรงเรียนในต่างจังหวัดหลายแห่งที่มีพื้นที่กว้างขวาง มีอาคารเรียนที่แข็งแรง แต่ด้วยจำนวนนักเรียนที่มีน้อยทำให้โรงเรียนแห่งนี้จัดอยู่ในกลุ่มโรงเรียนเล็ก ที่การสนับสนุนมุ่งไปที่กลุ่มวิชาสาระหลักทำให้กลุ่มวิชาสาระศิลปะอย่างดนตรีไทย ต้องดิ้นรน หาหยิบยืมสื่อการสอนด้วยตัวเองครูรุ่งที่มีทั้งความหวังและความฝันในสิ่งที่ร่ำเรียนพร้อมจะถ่ายทอดต่อเด็กๆ แต่ด้วยความที่ไม่พร้อมของสื่อการสอนทำให้ทุกอย่างตรงกันข้ามครับ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่มี และสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบอกครับว่าพิเศษมากเลยครับ เพราะว่าแขกรับเชิญของเรานะครับมาเป็นคู่ครับ แต่จะเป็นคู่รักหรือว่าคู่ซีเนี่ยต้องคอยติดตามครับ ภารกิจของ The Giver ของเราวันนี้ครับคือต้องหาเงินทุนครับเพื่อที่จะไปซื้อเครื่องดนตรีไทยนั่นเองครับยังไงนะครับคุณผู้ชมครับร่วมรุ้นแล้วก็ให้กำลังใจพวกเขาด้วยนะครับ
We gonna share this love together. That's right, yo. In this track, yo. Yeah. Are you ready?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมตุ้ยครับจากละครเขยบ้านนอกนะครับ
ครับสวัสดีครับผมกีนะครับจากละครเรื่องเสาห้านะครับ
ครับผมวันนี้ผมสองคนนะครับมาจากรายการ The Giving ครับแล้วก็มาเป็น The Giver ในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันกับเหล่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในนี้
ใช่ ใช่ครับอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาดไทยเนี่ยมาร่วมเป็นผู้ให้นะครับเพราะเราสองคนเนี่ยเดี๋ยวจะไปเดินรอบตลาดเลย
เดี๋ยวกีจะดีดกีตาร์
ครับเดี๋ยวตุ้ยจะร้อง
เพื่อที่จะมาหาเงินบริจาคร่วมกันทำบุญ
ถูกต้องครับ
นะครับเราจะเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อเครื่องดนตรีไทย
ดนตรีไทย
นะครับไปบริจาคที่โรงเรียนที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อยากจะเชิญชวนทุกคน คนละแบบนิดหน่อย
ครับบาท2 บาท
ได้หมด
20นะครับทำบุญทำได้20เรียกว่าทำบุญ20ได้200 นะฮะขอให้200คืนกลับไป
ครับ ใช่ ถูกต้องวันนี้รับรองขายดิบขายดีแน่นอน
นะครับ รู้สึกเราจะพูดกันยาวเกินไป
ครับ
เราออกไปดีดกีตาร์ร้องเพลงให้พี่ๆเขาฟังกันดีกว่า
ไปเจอกันเลยครับ
เดี๋ยวผมจะเดินออกไปนะครับอยู่นะ
ดีครับ
โซนผักใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมจุ๊บๆเจอกันครับ เอ๊
เย้
ครับผมแล้วเมื่อกี้เราก็ร่ายเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดไทยจะได้มาร่วมทำบุญณบัตรนาวครับ
เอาเลย เอาเลย ถูกต้องครับ
เฮ้ Giver ไป giving
ใครที่เคยถูกทิ้ง ก็จะรู้ว่ามันไม่สนุก เดินคนเดียวมันเหงาจะนั่งจะลุก
ขอให้สวยขอให้รวยขอให้สวยขอให้รวย
ก็ดูจะลังเลไม่ค่อยมั่นใจ
ได้นะครับ ถึงไม่มีใครรักก็ไม่ยาก
ถึงไม่มีใครรักก็ไม่อยากจะคิดจะพา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ บายเราทำบุญด้วยกันนะครับ
ไม่ได้มีไว้หัก หากันไป
บาย
ขอใครสักคนเธอฟ้า ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม
ขอบคุณนะครับขอให้สวยขอให้รวยนะ
ช่วยแบกเอาความเหงา
พี่ครับ
ไป
ทำบุญกันหน่อยนะพี่นะขอบคุณนะครับขอให้หล่อขอให้รวยครับพี่ขอบคุณครับ
ให้ไกล
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
นี่คุณไม่ใช่เล่นๆนะครับผม
ไม่ธรรมดาถือว่าเราเห็นน้ำใจของคนไทย
นะครับพี่น้องชาวตลาดไทยน่ารักมากมายนะครับพอทันทีที่เราพูดลงไมค์ปุ๊บเนี่ยเขาพร้อมเอาเงินรอเลยนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมกันทำบุญอย่างยิ่งเลยนะครับขอให้ผลบุญเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใส่กันมาในวันนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขายดีๆทั้งตลาดเลย
ครับ ถูกครับ นี่ ใช่ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้สวยขอให้หล่อไปเลย
นะครับผม ครับผมแล้วผมเชื่อว่าเงินในนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการที่ไปซื้อเครื่องดนตรีไทยให้เราได้ละ
ใช่เพราะว่าเราจะไปรวบรวมกับ เงินส่วนหนึ่งที่พี่ต่ายเขาไปหามาเหมือนกัน
ถูกต้องครับของ The Giving นะครับและส่วนหนึ่งเป็นของแฟนคลับคุณกับผมแน่นอนตรงนี้ขาดไม่ได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมขอโทรสั่งเครื่องดนตรีก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ทันการ
เอาเลยนะ คิดว่าพอแล้ว
ฮัลโหลครับ
ครับผมขอ สั่งเครื่องดนตรีครับ
ครับ
เครื่องดนตรีไทยนะฮะเอาแบบชุดใหญ่ครับเอาแบบ ชุดแบบโหมโรงครับ แบบว่าเต็มที่ฮะ
เต็มที่เลย
ผมจะรบกวนเอาไปส่งที่โรงเรียนบ่อกรุนะครับ
ครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่ไหนนะ
จังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อำเภอเดิมบางนางบวช
อีก3 ชั่วโมงเจอกันครับเดี๋ยวผมจะรีบไปครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันไปเดี๋ยวกีเบอร์ขอบคุณชาวตลาดไทยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมไปกันเลยครับ ขอบคุณครับ
ไทยพี่ไทยไทยไทย
ช่วยส่งลงมารักกันจริงๆได้ไหม
สวัสดีครับผมตุ้ยครับสวัสดีครับผมจีครับครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวตลาดไทยนะครับอย่าลืมดูรายการ The Giving ด้วย
ครับ
นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ช่วยเหลือวันนี้เราไปซื้อเครื่องดนตรีไทยแล้วเอาไปบริจาควันนี้เลยนะครับขอบคุณมากมายนะครับอย่าลืมดูรายการ
ใช่ครับ
The Giving นะครับออกอากาศวันนักขัตฤกษ์นะครับออกอากาศวันที่ 17 เมษายนอย่าลืมดูครับพี่ๆสวยสวยงามสวยหล่อทุกคนเลย
เวลา 15 นาฬิกา
นะครับ ผมถึง 15:30 น.
ทางช่อง 5 นะครับ
ครับผมไงก็ฝากไว้ด้วยขอบคุณมากมายครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ขอบคุณครับ
ับ
รักไม่เก็บมันไว้มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on let's giving.